เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนช่องนะครับ จากคนพิการ Channel อันนั้นผมเลิกไปละ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น GRO Goco นะครับ อยู่กับช่อง GRO Goco นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ลง mod นะครับผม ก็ อย่าลืมนะผมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนี่เราจะไปสอนกันเลยดีกว่านะครับผม ผมจะสอนเบื้องหลังแบบภาษาอังกฤษนะครับผม ผมจะสอนในทางที่โหลดได้ยากกันนะครับผม มาไปดูกันเลย มาที่หน้าจอโทรศัพท์คุณนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่ YouTube นะครับผม นี่ และเรา หา คำว่า compilation mod compilation mod melon playground ขีด melon playground นะครับผม แล้วก็เจอช่องนี้นะครับ Wisdom Melon นะครับผม ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วย ให้หยุด stop คลิปครับ แล้วก็ไปที่ช่องเขานะครับหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือก mod อะไรก็ได้นะครับ เลือก mod นี้ก็ได้นะครับผม เลือก mod นี้นะครับผม หรือคุณจะเลือก mod FNAF ก็ได้นะครับผม FNAF FNAF นะผม FNAF เลือก mod FNAF ได้เลยครับผม เกมนี้มีทุกอย่างครับผมมีทุกอย่างจริงๆครับผม ก็คือ มีทุกอย่างจริงๆนะผมเกมนี้ ก็มี แต่ mod ของเขาเนี่ย น้อยมาก ก็คือนี่ครับสมมติเราจะโหลดคนที่ใส่หมวก นี่แล้วกดคำว่า #discord app com @tislo กดเข้าไปนะครับผม กดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะได้หน้าตา mod มาแบบนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไป แล้วเลือก Server นะผม เลือกคำว่า Server นะผม คุณเข้ามาที่แอป Server เสร็จแล้ว ให้ท่านผู้ชมเลือกอันนี้กดค้างไว้ ค้างไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์นะผมค้างไว้ แล้วกดคำว่า copy copy นะผม copy กด copy ไป ให้กดคำว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปที่ device memory นะผม device memory ต่อมาเข้าไปที่ Android เข้าไปที่ Data และไปที่ .com 27 melon playground นะผมกดเข้าไปนะครับ กด file กด save นะผม นี่ครับ และทีนี้เราก็กด มุมขวาล่างได้เลยนะครับผม กดได้เลย
แต่มันไม่ถึงเวลา
นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผม แล้วเข้า Melon Playground เข้ามาที่ Melon Playground แล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดไปที่ตรงนี้ครับ และเลื่อนค้นหาว่า map อะไรก็ได้ ผมเลือกแบบตัวนี้นะครับผม
แล้วมันกำลังจะไปต่ออย่างสวยงาม
อันนี้แล้วก็กดคำว่า
ดีนะลูกนะ รักหนูครับลูก
นี่ กดคำว่า4อันนะผมและเลื่อนให้สุดเลยมันจะมีคำว่าตรงนี้ และก็มีคำว่า save นะผมเพิ่งออกมาใหม่ นี่
น้ำตาฉันหล่นแล้ว
ก็จะได้แล้วนะผม นี่
สะกดเราตั้งแต่ขึ้นเพลง
ใครที่ทำตามไม่ค่อยได้ก็
มีเปิงเข้ามา
ดูคลิปเต็มไม่ใช่ดิ ก็คือ อันนี้นะผม
เขาเก็บ
แต่ใครที่ยังไม่รู้
แล้วมันสถิตจริง ๆ นะ มันพาพวกเราคือนิ่ง มันอยู่ในภาพของ
เนี่ยครับผม
ได้จริงๆชื่นใจจังเลย
นี่ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบเกมนี้อย่าลืม
คำว่าสะกด
ที่ดีสำหรับใครนะครับที่อยากโดนสอนผมต้องมาดูคลิปผมก่อนนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกนะผม
น้อยคนที่จะมี
สำหรับใครนะที่ชอบนะผมจะลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย ส่วนผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
รักหนูที่สุดในโลก
แชมป์100